สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ หลังจากที่ได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวสุโขทัยนะคะ ไปดูแหล่งน้ำมันบูรพาในคลิปที่ผ่านมา เมื่อ2วันนี้ที่ได้อัปโหลดไปนะคะดิฉันไปเยี่ยมหลายครั้งค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสอัปโหลดกัน วันนี้ฉันจะพามาลงลึก ว่าแหล่งบูรพานี้ใครเป็นผู้ผลิตหรือได้สัมปทานไป และเขาคนนั้นเกี่ยวข้องกับกิจการปิโตรเลียมประเทศไทยมาช้านานเพียงใดนะคะ ที่หน้าแท่นขุดเจาะนะคะ เขียนไว้ว่าเป็นฐานผลิตปิโตรเลียมบูรพา A นะคะ โลโก้เป็นโมเอโกะ บริษัทสยามโมเอโกะจำกัด ดิฉันก็ใช้ศัพท์คำนี้ละค่ะ เข้าไปตามหาใน Google ไปดูด้วยกันนะคะ ขอเรียนว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่จะไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ร้อนเร่าอะไร ดังนั้นคนที่ใจร้อนอาจจะไม่สนุกกับคลิปนี้เท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่อยากจะเจาะลึกให้รู้กระจ่างว่าใครเป็นใครในธุรกิจปิโตรเลียมประเทศไทยก็น่าจะชอบ เมื่อเราพิมพ์เข้าไปคำว่าโมเอโกะนะคะ ก็จะเจอหน้าตาโลโก้อย่างนี้แหละค่ะ บริษัทนี้ บอกไว้ว่าตัวเองมีแหล่งผลิตปิโตรเลียมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกา และญี่ปุ่น รวมทั้งอื่นๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่าในแต่ละภูมิภาคเขาไปขุดเจาะที่ไหนมากน้อยเท่าไหร่ เรามาดูตัวบริษัทน่าสนใจมากนะคะ ประวัติของบริษัทนี้น่าสนใจ นะคะ ดิฉันได้ ทำให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะ ทำความเข้าใจให้ฟังว่า บริษัทนี้ เริ่มก่อตั้งนะคะ ตั้งแต่ปี 1969 หรือว่า 2512 นะคะ เริ่มต้นก็ได้สัมปทานหรือว่าได้สิทธิในการผลิตปิโตรเลียมที่อินโดนีเซีย ต่อมานะคะ คือเข้าไปเป็นหุ้นส่วนนะคะ ต่อมาพอปี 2513 ค่ะ ก็เริ่มได้สิทธิ ในแปลงสัมปทานประเทศไทยนะคะ บล็อกที่ 10 แล้วก็ 11 ในอ่าวไทย พอมาถึง 2524 นะคะ ก็เริ่มผลิตแก๊สนะคะในอ่าวไทยได้ ถึง 2539 นะคะ ก็ไปที่เวียดนาม 2545 ไปที่กัมพูชานะคะ ต่อมา 2547 ค่ะ ก็ได้แปลงสัมปทานแปลงนี้ละค่ะ แหล่งบัวรพาที่สุโขทัยนะคะ นี่คือ ช่วงเวลาที่เขาได้สัมปทานไปนะคะก็คือพ.ศ. 2547 นะคะพอถึง 2550 นะคะเขาได้ที่อินโดนีเซียเพิ่มขึ้น 2555 นะคะได้ที่ญี่ปุ่นเห็นไหมคะเขาเป็นบริษัทญี่ปุ่นแต่เขาอะได้ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ พลังงานในญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากที่ทำในประเทศอื่นๆแล้วนะคะ พอถึง 2556 ค่ะ ก็ได้ที่พม่าอิตาลี นะคะ เข้าใจว่าจะเป็นนอร์เวย์นะคะแล้วก็เท็กซัสนะคะดังนั้นจะเห็นว่าบริษัทญี่ปุ่นบริษัทนี้ประเดิมเริ่มต้นที่อินโดนีเซียแล้วก็ได้แปลงสัมปทานเราเนี่ยเป็นบริษัทต้นๆนะคะตั้งแต่พ.ศ. 2513 ก็คือก่อนที่เราจะออกกฎหมายปิโตรเลียม 2514 นี่คือสยามโมเอโกะนะคะที่เป็นเจ้าของแปลงสัมปทานหมายเลข L 10/43 แล้วก็ L 11/43 นะคะที่สุโขทัย แล้วก็อีกแปลง 11 นี่อยู่ที่อุตรดิตถ์นะคะ 10 นี่อยู่ที่สุโขทัย ดิฉันจะไปดูว่า ใน ส่วนที่เป็น แต่ละประเทศเนี่ยเขามีส่วนแบ่งของแปลงเนี่ย นะคะหรือว่ามีธุรกิจในการผลิตเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่เราไล่กันทีละ กลุ่มประเทศเลยนะคะ ที่ Southeast Asia ก่อนก็คือเริ่มที่ประเทศไทย ที่ประเทศไทยนั้นเขาได้แปลงอย่างที่กล่าวแล้วนะคะเขาได้ไปตั้งแต่ 2513 ก่อนประกาศ ใช้พรบปิโตรเลียม 2514 นะคะ ผู้ที่ได้ร่วมกับเขาก็คือเชฟรอน นะคะ 80% แล้วก็เป็นผู้ผลิตนะคะส่วนสยามโมเอโกะนั้น 20% ถัดมานะคะก็คือ มีสัญญาครั้งที่2นะคะเชฟรอนก็ปรับเป็น 70 โมเอโกะก็ 30 นะคะ ครั้งที่3เชฟรอน 71.25 โมเอโกะ 23.75 แล้วก็มีปตท.สผ.เข้าไปเอี่ยว 5% นะคะโดยที่เชฟรอนนั้นเป็นผู้ผลิต ถัดมาเป็นการแก้สัญญาครั้งที่5นะคะ เชฟรอน 60 แล้วก็สยามโมเอโกะ 40 จากนั้นก็เป็นแปลงที่ B12/27 นะคะซึ่งอยู่ในอ่าวไทยเช่นกัน นะคะก็มีปตท.สผ.มีเชฟรอนนะคะแล้วก็ปตท. SP แล้วก็โมเอโกะนะคะ 5% นะคะตรงนี้ก็ยังเป็นเชฟรอนที่เป็นผู้ผลิตอยู่ดีนะคะ B12/27 ก็คือ การให้สัมปทานเมื่อปีพ.ศ. 2527 นะคะถัดมาเป็น B แปลงที่ G4/48 นะคะก็คือในอ่าวไทยพ.ศ. 2548 ก็มีเชฟรอน 71.25 โมเอโกะ 23.75 แล้วก็มีปตท. International อีก 5% นะคะผู้ผลิตก็ยังเป็นเชฟรอน ถัดมาเป็นแปลงในอ่าวไทย G แปลว่า Gulf นะคะอ่าวไทยแปลงที่ 7/2550 ก็เป็นเชฟรอน 35% ปตท. International 45 แล้วก็ปตท. G 75% โมเอโกะ 5% นะคะ เชฟรอนก็เป็นผู้ผลิต ถัดมาเป็นแปลง B8/32 แล้วก็ 9A นะคะก็อยู่ในอ่าวไทยเช่นกันนะคะ เชฟรอนนะคะก็เป็นผู้ผลิตนะคะหลักมีปตท. Offshore Investment มีโมเอโกะนะคะ 16.706 แล้วก็มีพลังโสพล 2% นะคะ Chris Energy Management 4.634% ท่านผู้ชมคะ เชฟรอนนั้นเป็นของอเมริกานะคะเป็นบริษัทที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาปตท.คือประเทศไทยโมเอโกะนั้นญี่ปุ่นพลังโสพลนั้นเป็นบริษัทย่อยของธนาคารกรุงเทพนะคะส่วน Chris Energy นั้นเป็นบริษัทย่อยของมูบาดาลาหรือกลุ่มของ Pearl ที่มาจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นที่ตั้งของเมืองดูไบนะคะเพราะนั้นกลุ่มตะวันออกกลางกลุ่มญี่ปุ่นแล้วก็อเมริการวมทั้งปตท.ของเราเนี่ยเขาร่วมลงทุนในบ่อน้ำมันบ่อเดียวกัน ถัดมาก็มีการ ทำสัญญา B8/32 แล้วก็ 9A นะคะก็กลุ่มเดิมค่ะก็ เชฟรอนก็ยังเป็นผู้ผลิตอยู่เหมือนเดิม ถัดมาก็เป็นแปลงในอ่าวไทยที่ 4/2543 นะคะก็ยังเป็นเชฟรอน 51% ปตท. International นะคะ 21.375 โมเอโกะ 21.25 แล้วก็พลังโสพลอีก 6.375% นะคะเขาก็ยังร่วมมือกันอยู่โดยที่เชฟรอนนั้นเป็นผู้ผลิต แปลงที่ 14A 15A และ 16A นะคะก็ยังเป็นปตท.นะคะสผ. 80% เชฟรอน 16% แล้วก็โมเอโกะ 4% ส่วนแปลงที่ G8/50 นะคะในอ่าวไทยเช่นกันก็เป็นปตท. 80% เชฟรอน 16% แล้วก็โมเอโกะ 4% แปลงนี้ก็เป็นปตท.เป็นผู้ผลิตนะคะ นี่คือแปลงที่ L10/43 แล้วก็ L11/43 ก็คือที่สุโขทัยแล้วก็อุตรดิตถ์นะคะอันนี้ราคาเป็นแปลงเดียวที่สยามโมเอโกะเนี่ยนะคะเป็นผู้ผลิตก็คือถือครอง 70% แล้วก็มี GH Energy 30% ค่ะนี่คือ สิทธิของบริษัทนี้ที่ได้สัมปทานปิโตรเลียมในประเทศไทยแล้วก็ร่วมมือกับอีกหลายบริษัท ดิฉันอยากจะพาไปดูว่าแต่ละแปลงเนี่ยนะคะมันอยู่ตรงไหนบ้างโดยเข้าไปดูในแผนที่ สัมปทานนะคะของ กระทรวงพลังงานดิฉันได้เปิดเอาไว้แล้วนะคะ เป็นแผนที่ที่ จะทำให้เราเห็นว่าแต่ละแปลงนั้นอยู่ตรงไหนบ้างนะคะแต่อาจจะไม่เห็นละเอียดทุกแปลงเพราะบางแปลงเนี่ย ตัวที่เขียนค่อนข้างเล็กนะคะ อย่างกลุ่ม 9A 10A เนี่ยจะอยู่ในตะเข็บนะคะรอยต่อระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะตัวหนังสือเล็กมากอ่านยากหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ส่วนที่สุโขทัยก็พาขึ้นไปดูก็ได้นะคะเพราะว่าก็ดูง่ายค่ะเป็น แผนที่ใหญ่ก็คือ L10/43 แปลงนี้นะคะที่สุโขทัยคือตรงกกแรดนะคะอันคือแหล่งบัวรพาแล้วก็อันนี้เป็น L11/43 ซึ่งติดไปทางอุตรดิตถ์นะคะตรงนี้คือแหล่งลานกระบือนะคะรวมๆกันส่วนสภาพลานกระบือใหญ่เล็กขนาดไหนเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูแผนที่ตัวลานกระบือเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแอ่งเป็นแบบไหน ค่ะ ดิฉันจะกลับไป ดูว่า ปีพ.ศ.นะคะของการให้สัมปทานในแต่ละแปลงนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในแปลงสัมปทานแต่ละแปลงนั้นเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่ เป็นการออกประกาศเชิญชวนนะคะอันนี้เป็นไฟล์ที่ท่านผู้ชมสามารถเข้าไป หาได้นะคะด้วยการพิมพ์นะคะ คำว่าวีรศักดิ์แล้วก็ DMF นะคะวีรศักดิ์ภาษาอังกฤษนะคะตามนี้ละค่ะ จะพบไฟล์ PDF น้ำมันดิบนะคะให้เราเข้าไปไฟล์นี้เป็นของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งก็เป็นเอกสารเปิดเผยค่ะ เราจะเห็นว่า สัมปทานครั้งที่1เนี่ยคือ2514ก็คือแปลงที่มีหมายเลขโดดๆที่สยามโมเอโกะได้ไปเนี่ยนะคะก็ในเรียกว่าสัมปทานชุดแรกทีเดียว ถัดมานะคะก็จะมีแปลงที่เราเห็นก็คือแถวแถว B12/27 นะคะคือแหล่งไพลินตรงนั้นก็สัมปทานให้กันตั้งแต่ 2533 นะคะถัดมาก็คือ 2538 นะคะ B8/32 นะคะ 2533 นะคะโทษที แล้วก็จากนั้นก็เป็น L นะคะ 10 11 เนี่ยนะคะก็คือให้กันในปีพ.ศ. 2543 นะคะ 2514 ก็รัฐบาลจอมพลถนอมค่ะ 2543 ก็รัฐบาลคุณชวนนะคะนี่ก็คือช่วงเวลาของการให้สัมปทานแปลงสัมปทานประเทศไทยในให้กับบริษัทหนึ่งบริษัทนะคะที่มีการร่วมนะคะลงทุนในบ่อน้ำมันเดียวกันระหว่างปตท.ระหว่างพลังโสภณของธนาคารกรุงเทพแล้วก็เชฟรอนของอเมริการวมทั้งอาหรับเอมิเรตส์นะคะในนามของ Chris Energy ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบูบาดาราแล้วก็ Pearl นะคะ นี่ก็เป็นให้เห็นภาพรวมนะคะว่าบริษัทนี้ถือครองสัมปทานน้ำมันในประเทศของเราเนี่ยหลายแปลงทีเดียวนะคะส่วนที่ยุโรปตะวันออกกลางอเมริกาญี่ปุ่นเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปแสดงให้เห็นค่ะและจะได้เข้าใจว่าบริษัทนี้ มีส่วนแบ่งการผลิตน้ำมันต่างๆเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่ก็ขอทวนอีกครั้งนะคะว่าตั้งแต่ตั้งบริษัทมา สิ่งแรกที่เขาได้ไปก็คือการไปร่วมกับอินโดนีเซีย แต่ว่าแปลงสัมปทานแปลงแรกในการตั้งบริษัทแห่งนี้คือแปลงสัมปทานในอ่าวไทยค่ะ แล้วการเข้าไปที่เวียดนาม กัมพูชา โอมาน อินโดนีเซียอื่นๆ พม่า อิตาลีนะคะ เท็กซัส มาทีหลังค่ะ นั้นเท่ากับประเทศไทยเนี่ยเป็นคล้ายๆจะเป็นจุดนับหนึ่งของการผลิตปิโตรเลียมของบริษัทแห่งนี้ก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่2ค่ะว่าในภูมิภาคอื่นนั้นเขามีการผลิตเท่าไหร่บ้างนะคะ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2557 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปค่ะ